สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาใส่ ข้อมูลเกี่ยวกับฝ่ายแล้วก็แผนกนะคะ โดยเราจะไปที่ฐานข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เราจะไปที่ เพิ่มแก้ไขตำแหน่งนะคะ กดคลิกหรือกด Enter เข้าไปค่ะ กด F3 นะคะ คือเพิ่มค่ะ รหัสของเรา จะเป็น 01 นะคะ ผู้จัดการ กด F10 ค่ะ จากนั้น เพิ่มอีกชื่อนึงนะคะ ก็คือ 02 พนักงานขายค่ะ กด F10 บันทึกนะคะ แล้วก็อีกรหัสหนึ่งค่ะ 03 ชื่อภาษาไทยก็คือ บัญชีการเงิน กด F10 ค่ะ กด Escape ออกค่ะ Yes ค่ะ ต่อไปเพิ่มแก้ไข เราก็จะได้เป็นละ3ชื่อนี้ขึ้นมานะคะ ก็กด Escape ออกค่ะ ต่อไปเราจะเป็นการเพิ่มแก้ไขรายชื่อฝ่ายค่ะ ตรงนี้นะคะ บรรทัดที่3 กดคลิกเข้าไปค่ะ ก็จะมี 00 รหัส 00 ชื่อฝ่ายคือไม่ระบุนะคะ ให้เรากดเพิ่มเข้าไปค่ะ รหัสนะคะคือ 01 01 ชื่อภาษาไทยนะคะก็คือฝ่ายขาย ฝ่ายขายกด F10 บันทึกค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ 02 ฝ่ายบัญชี กด F10 ค่ะ จากนั้นกด Escape ออกค่ะ ก็จะเป็นรหัส 01 ไม่ระบุนะคะ 0 0 0 ไม่ระบุนะคะ 01 ฝ่ายขาย 02 ฝ่ายบัญชีค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้กด Escape ออกค่ะ จากนั้นเป็นเกี่ยวกับแผนกนะคะ เพิ่มแก้ไขรายชื่อเกี่ยวกับแผนกค่ะ กดคลิกหรือ Enter ก็ได้ค่ะ เราจะไปแก้ไขตรงขีดนะคะ ให้กดคำว่า แก้ไขค่ะ ตรงขีดตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็น 00 ค่ะ จากนั้นกด Exit เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นกด เพิ่มค่ะ รหัสก็คือ 01 ชื่อก็คือ ขาย รหัสฝ่ายก็คือ 01 กด Enter นะคะ เครื่องก็จะรีรันมาให้ค่ะว่าเป็นฝ่ายขายนะคะ กด Save ค่ะ จากนั้นก็ทำต่อเลยนะคะ เป็น 02 ชื่อไทยก็คือ บัญชี นะคะ จากนั้นรหัสฝ่ายนะคะก็คือ 02 Enter ค่ะ ก็จะเป็นฝ่ายบัญชีนะคะ เครื่องก็จะรีรันมาให้แล้วเราก็กด Save ค่ะ จากนั้นเมื่อเราบันทึกเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ เราก็จะได้ตามที่เราต้องการนะคะ ก็ การเพิ่มรายชื่อแผนก รายชื่อตำแหน่ง รายชื่อฝ่าย ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ